ครับ สวัสดีครับน้องๆครับ สำหรับวันนี้ก็พบกันนะครับ เก้าหนึ่งเก้า ก้าวผ่านโควิด ร่วมคิดทุกหน่วยงานสื่อสารเป็นหนึ่งเดียวนะครับ วันนี้ก็เป็นวันอังคารที่ เก้า กุมภาพันธ์นะครับ ก็สรุปสั้นๆเลยนะครับ ในภาพรวมของประเทศตอนนี้เมื่อวานก็คือมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นลงมาแล้วนะครับ เหลือ หนึ่งร้อยแปดสิบหก ราย อยู่ในสโคป หก จังหวัดครับ ที่จำนวนมากก็คือเหมือนเดิมครับที่สมุทรสาครนะครับ ซึ่งตรวจในเชิงรุกถึง หนึ่งร้อยสามสิบสอง รายนะครับ แล้วก็ตรวจในลักษณะปกติ สามสิบเอ็ด รายนะครับ ตอนนั้นก็ กระจายตัวกันไป ไม่มากเท่าไหร่นะครับ ที่กทมมี สาม ราย นครปฐม หนึ่ง ราย ปทุมธานี สี่ ราย เพชรบุรี หนึ่ง ราย สมุทรสงคราม สี่ รายนะครับ แล้วก็อีก สิบ รายก็เป็นผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศ แล้วก็กักตัวไว้ในสถานที่ของรัฐนะครับ ส่วนศาลปกครองของเรานะครับ ก็ข่าวดีครับ ก็ตอนนี้ไม่มีน้องๆที่อยู่ในภาวะเสี่ยงเลยนะครับ ก็ เป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะครับ ที่พวกเรา ดูแลป้องกันกันอย่างดีนะครับ ก็ขอบคุณน้องๆทุกคนมากเลยนะครับ ในส่วนของพี่เองนะครับ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ ก็เลยจะเดินหน้าต่อนะครับ ในเรื่องที่จะไปพบกับน้องๆในภูมิภาคให้ครบทุกแห่งแล้วก็ค่อยมา พบน้องๆในส่วนกลางนะครับ ในโครงการร่วมคิดทุกหน่วยงานสื่อสารเป็นหนึ่งเดียวของเรานะครับ ก็ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็จะมี สองภูมิภาคด้วยกันนะครับ ก็จะมีวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้ก็จะไปพบน้องๆที่นครสวรรค์นะครับ เดี๋ยวเราพบกันนะนะครับ ก็อีก สอง วันนะครับ ส่วนอีกสัปดาห์หนึ่งก็เป็นวันศุกร์ที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์นะครับ ก็จะไปพบน้องๆที่อุบลราชธานีนะครับ ว่าตรงนี้เราก็จะได้ มาแลกเปลี่ยนกันนะครับ พี่ก็จะรับฟังน้องๆว่า มีการดำเนินงานที่สำคัญสำคัญมีอะไรไปบ้างนะครับ มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะครับ แล้วก็จะได้ฟังเรื่องแนวทางแก้ไขปัญหาด้วยนะครับ ว่าอะไรที่เป็นปัญหาที่น้องๆในหน่วยงานสามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้เองนะครับ แล้วก็มี ปัญหาอะไรที่จะต้องได้รับการสนับสนุนจากส่วนกลางหรือจากพี่ๆเนี่ยนะครับ ก็ มีการรับฟังความคิดเห็นแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันนะครับ แล้วก็จะได้ ทราบการทำงานของน้องๆด้วยนะครับ ก็พี่ตั้งใจว่าจะไปพบน้องๆให้ครบเลยนะครับ ทุกภูมิภาคนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็จะมาที่ส่วนกลางนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ในวันนี้ก็เหมือนกับ ถึงแม้ว่าน้องๆทุกคนจะไม่มีโอกาสที่จะเดินทางไปกับพี่นะครับ เพื่อไปพบกับเพื่อนๆพวกเราที่อยู่ในต่างจังหวัดนะครับ แต่ว่า รายการนี้นะครับก็จะทำให้พวกเราเนี่ยได้รู้จักกันได้เข้าใจกันได้ทราบการทำงานของกันและกันไม่ว่าเราจะอยู่ส่วนกลางหรืออยู่ภูมิภาคอยู่เหนือตะวันออกเฉียงเหนืออยู่ตะวันออกอยู่ภาคกลางหรืออยู่ภาคใต้ก็แล้วแต่นะครับเรามาเรียนรู้การทำงานของเพื่อนๆด้วยกันนะครับก็สำหรับวันนี้ไปพบกับสำนักงานศาลปกครองที่ยะลานะครับซึ่งที่ยะลานี่นอกจากที่เขาจะต้องดูแลป้องกันบริหารจัดการเรื่องเอ่อให้ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า แล้วนะครับในส่วนของยะลาเองนะครับก็เป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างที่จะมีความเสี่ยงอยู่ก็ต้องดูแลรักษาความปลอดภัยเข้มงวดมากกว่าที่อื่นๆเพราะฉะนั้นเราไปดูกันดีกว่าว่าเพื่อนๆยะลาของพวกเราเนี่ยเขามีการบริหารจัดการในการทำงานของเขาอย่างไรนะครับครับเชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ทางสำนักงานศาลปกครองได้มีมาตรการเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคดังกล่าวในหลายๆด้าน ซึ่งทางสำนักงานศาลปกครองยะลาของเราได้ดำเนินการป้องกันในเบื้องต้นดังนี้ ด้านการคัดกรองบุคลากรศาลปกครองยะลาทุกคน รวมทั้งตำรวจ รปภ แม่บ้าน คนสวน และผู้มาติดต่อราชการทุกคน ด้วยการวัดอุณหภูมิร่างกาย และการใช้เจลล้างมือทุกครั้งก่อนเข้าภายในบริเวณอาคาร ด้านการจัดเตรียมสถานที่สำหรับให้บริการภายในบริเวณอาคารศาลปกครองยะลาทั้งหมด จัดเตรียมเจลล้างมือและหน้ากากอนามัยไว้ให้บริการแก่ผู้มาใช้บริการ จัดเตรียมแอปพลิเคชันไทยชนะให้ผู้ที่มาติดต่อลงทะเบียนเข้าออกภายในบริเวณอาคารศาลปกครองยะลา จัดเตรียมสถานที่เพื่อให้บริการแก่ผู้มาติดต่อบริเวณห้องรับฟ้องคดี ห้องให้คำปรึกษาแนะนำ ห้องไต่สวน ห้องพิจารณาคดี และห้องไกล่เกลี่ย ระยะห่าง หนึ่งถึงสอง เมตร ทำความสะอาดห้องน้ำและจุดสัมผัสที่ใช้บ่อย หลังการใช้บริการของผู้มาติดต่อในทันที จัดเตรียมสถานที่สำหรับปฏิบัติงานของบุคลากรศาลปกครองยะลา จัดโต๊ะทำงานระยะห่าง หนึ่งถึงสอง เมตร จัดจุดนั่งพักหรือจุดรับประทานอาหารระยะห่าง หนึ่งถึงสอง เมตร ทำความสะอาดห้องน้ำหรือจุดสัมผัสที่ใช้บ่อยอย่างน้อยชั่วโมงละหนึ่งครั้ง ด้านบุคคล บุคลากรศาลปกครองยะลาทุกคนจะต้องลงทะเบียนในระบบหมอชนะ แอปพลิเคชันติดตามตัวและประเมินความเสี่ยงโควิด สิบเก้า หากมีบุคลากรคนใดป่วย มีไข้สูง มีน้ำมูก หรือหายใจลำบาก ให้พักรักษาตัวอยู่ที่บ้านจนกว่าจะหาย บุคลากรทุกคนจะต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่อยู่ภายในบริเวณอาคารศาลปกครองยะลา ด้านการชำระเงินเพื่อลดการสัมผัสมือโดยตรง โดยการชำระเงินผ่านระบบ e-payment ในกรณีเงินสดจะมีตะกร้ารับส่งเงินเพื่อลดการสัมผัสมือโดยตรง ทั้งนี้ในเรื่องการบริหารจัดการ Work from Home เพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการทำงานให้มากยิ่งขึ้น ศาลปกครองยะลา มีวิธีการ แนวทาง และข้อแนะนำในการ Work from Home ดังนี้ ข้อที่ หนึ่ง มี To Do List และกำหนด Deadline ที่ชัดเจน ในการทำงานที่บ้าน บุคลากรควรกำหนดสิ่งที่ต้องทำหรือการทำงานในแต่ละวันให้ชัดเจน เพื่อวางแผนและทำให้มั่นใจว่าเราสามารถทำงานได้ครบและทันตามกำหนดเวลา เป็นการสร้างวินัยในการทำงาน และอำนวยความสะดวกให้หัวหน้าและเพื่อนร่วมงานที่จะต้องรับงานต่อจากเรา สำหรับในมุมมองขององค์กรหรือผู้บริหารต้องกำหนดระยะเวลาให้เหมาะสม เพราะสิ่งนี้จะเป็นตัวช่วยควบคุมประสิทธิภาพและประสิทธิผลของการทำงานของบุคลากรในองค์กร ข้อที่ สอง ตกลงเรื่อง working hour ชั่วโมงการทำงานและช่องทางการติดต่อให้ชัดเจน การกำหนดช่วงเวลาการทำงานจะทำให้การทำงานเป็นไปอย่างมืออาชีพมากขึ้น พนักงานจะสามารถทราบได้ว่าช่วงเวลาไหนที่จะต้องทำงาน และทราบว่าต้องเช็คการติดต่อสื่อสารจากช่องทางไหนบ้าง เช่นอีเมลหรือ ไลน์ เพื่อไม่ให้พลาดการติดต่อจากทีมงานในระหว่างวัน Work Log ให้บุคลากรบันทึกการทำงานในแต่ละวัน ปัจจุบันศาลปกครองยะลาได้จัดทำแผนให้บุคลากรบันทึกชั่วโมงการทำงาน และรายการของงานที่ทำในแต่ละวัน ซึ่งฝ่ายบุคคลสามารถใช้ข้อมูลในการประเมินประสิทธิภาพในการทำงาน และการบริหารต้นทุนทรัพยากรบุคคล ใช้แอปพลิเคชันเพื่อช่วยในการบริหารจัดการโครงการ การทำงานเป็นโครงการก็ต้องอาศัยการทำงานเป็นทีม รวมถึงทราบภาพรวมและความคืบหน้าร่วมกัน ซึ่งเราสามารถใช้แอปพลิเคชันด้าน Project Management ช่วยอุดรูรั่วของการ Work from Home และจัดการการทำงานให้ราบรื่นยิ่งขึ้นได้ ปัจจุบันมีแอปพลิเคชันให้ทดลองใช้ฟรีมากมาย เช่น Trello Asana หรือ ClickUp เป็นต้น ข้อที่ ห้า ประชุมออนไลน์เพื่อรวบรวมความคิดหรือรับทราบข้อมูลร่วมกัน ถึงจะ Work from Home เราก็สามารถประชุมร่วมกันผ่านทางออนไลน์ได้ ซึ่งมีช่องทางให้เลือกกันมากมายทั้งแบบที่ใช้งานฟรีและมีค่าใช้จ่าย เช่น Google Hangout GoToMeeting WebEx Skype Zoom หรือจะวิดีโอคอลผ่าน ไลน์ ก็สามารถทำได้ง่ายๆ ใช้ Online Storage เพื่อความสะดวกในการส่งงาน การใช้ Online Storage หรือพื้นที่จัดเก็บข้อมูลออนไลน์ จะช่วยเพิ่มความสะดวกในการจัดเก็บเอกสาร ส่งงานและดาวน์โหลดไฟล์ต่างๆ ผ่าน Online Storage โดยศาลปกครองยะลากำหนดส่งงานผ่านทาง Google Drive อย่างไรก็ตามในการทำงานควรคำนึงถึง Data Security ด้วย ควรกำหนดสิทธิ์การเข้าถึงไฟล์ให้เฉพาะบุคลากรที่เกี่ยวข้อง เพื่อป้องกันข้อมูลรั่วไหล ค่ะสำหรับการนำแผนการบริหารจัดการ Work from Home มาปรับใช้กับการทำงานในช่วงสถานการณ์โควิดกำลังระบาดแบบนี้นะคะ มีข้อดีก็คือเป็นการลดความเสี่ยงในการติดเชื้อ บุคลากรที่ทำงานที่บ้านจะรู้สึกมีความสุขและรู้สึกผ่อนคลายในการทำงาน การที่เราไม่ต้องเดินทางมาทำงานนั้นยังเป็นการลดภาวะความตึงเครียดในการเดินทางมาทำงานได้ด้วย รวมถึงเป็นการลดการขัดจังหวะในการทำงาน เพราะในบางครั้งที่เรากำลังทำงานอยู่ อาจจะมีการประชุมด่วนหรือเรื่องอื่นๆ ที่ทำให้เราไม่สามารถที่จะทำงานได้ แต่เมื่อเราทำงานอยู่ที่บ้านเราก็จะทำงานได้อย่างเต็มที่มากขึ้น และสุดท้ายการยืดหยุ่นในการทำงานนี้ เมื่อเราทำงานเสร็จแล้ว เราก็สามารถเอาเวลาไปทำงานอย่างอื่นได้ด้วย ส่วนทางฝั่งขององค์กรเองก็จะเป็นการลดค่าใช้จ่ายต่างๆ ลงไปได้มาก ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายในการบริหารจัดการทรัพยากร ในส่วนของค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ หรือค่าอินเทอร์เน็ตเป็นต้น ทั้งนี้และทั้งนั้น การทำงานที่บ้านจะมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลมากขึ้น หากเราได้วางแผนการทำงานตามขั้นตอนที่ได้กล่าวไว้ข้างต้น การวางแผนการบริหารจัดการ Work from Home ของศาลปกครองยะลา สามารถนำมาปรับใช้ได้ไม่จำกัดแค่เฉพาะช่วงสถานการณ์โควิด เนื่องจากศาลปกครองยะลาตั้งอยู่ในเขตพื้นที่พิเศษ จึงยังสามารถนำมาใช้ในเหตุการณ์ภัยพิบัติธรรมชาติ หรือสถานการณ์ความไม่สงบในชายแดนใต้ และนอกเหนือจากการวางแผนการบริหารจัดการ Work from Home เพื่อบริหารความเสี่ยงที่กล่าวมาข้างต้นแล้ว ยังสามารถนำมาใช้ในด้านการประชาสัมพันธ์เชิงรุกในเรื่องการยื่นฟ้องคดี ช่องทางการยื่นฟ้องคดีทางระบบ และการจัดส่งเอกสารทางระบบ e-litigation
ไวรัสชื่อโคโรนา ปัจจุบันเรียกว่าโควิด สิบเก้า เริ่มเข้าจากที่เมืองอู่ฮั่น ติดต่อเร็วพลัน ผู้คนลมตาย น่ากลัว น่ากลัวอยู่ห่างไกลและระวังตัว ป้องกันด้วยการล้างมือก่อนจับและถือสิ่งของนานา อาหารก็ต้องกินร้อนและต้องมีช้อนไว้เป็นช้อนกลาง ทำให้เป็นประจำเป็นกิจวัตรในทุกๆครั้ง ออกกำลังทุกวันร่างกายแข็งขันป้องกันโรคภัย ไวรัสชื่อโคโรนาปัจจุบันเรียกว่าโควิด สิบเก้า เข้าไปทำให้ปอดอักเสบติดแบบดรอปเลสคือสารคัดหลังไอ จามน้ำมูกน้ำลายน้ำตาอาเจียนระวังให้ดี ป้องกันด้วยการล้างมือก่อนจับและถือสิ่งของนานา อาหารก็ต้องกินร้อนและต้องมีช้อนไว้เป็นช้อนกลาง ทำให้เป็นประจำเป็นกิจวัตรในทุกๆครั้ง ออกกำลังทุกวันร่างกายแข็งขันป้องกันโรคภัย ล้างมือให้มันสะอาดจะจามปิดปากใส่หน้ากากอนามัยถ้าตัวร้อนหาหมอเร็วไว ถ้าเกิดมีไข้รีบไปโรงพยาบาลน่ากลัวน่ากลัวอยู่ห่างไกลและระวังตัวน่ากลัวน่ากลัวอยู่ห่างไกลและระวังตัวช่วยกันช่วยกันเราต้องช่วยกันดูแลตัวเองช่วยกันช่วยกันจะอยู่ที่ใดคนไทยไม่ทิ้งกัน